เอิ้นจะรีดผ้า อย่าปล่อยให้รอยยับทำชีวิตเรายับเยิน เรื่องการรีดผ้าสำหรับใครหลายๆคนอาจจะใช้เวลานานมาก แต่สำหรับเอิ้นแล้ว รีดแป๊บเดียว เดี๋ยวรีดให้ดู นี่ค่ะ ของใหม่ Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด ที่เขาบอกว่าจะรีดเรียบเร็วทุกเนื้อผ้า สะดวกยิ่งกว่าไม่ต้องล้างตะกรัน จะจริงไหม มาลองรีวิวกันเลย Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด รุ่นนี้นะคะ เท่าที่ลองดูแล้วเนี่ย เขาก็จะมาแก้ปัญหาการรีดผ้าแบบเดิมๆได้หลายข้อเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเขามาพร้อมกับ Dual Heating technology ค่ะ เป็นรายแรกและรายเดียวที่มีระบบทำความร้อนเพิ่มเติมที่หัวพ่นรีดเลย ก็เลยทำให้ได้พลังไอน้ำแรงขึ้น นี่แรงจริงค่ะ เพราะปกติระบบทำความร้อนก็จะมีเฉพาะที่ฐาน ซึ่งตัวไอน้ำจะระเหยและลดอุณหภูมิกลับมาเป็นน้ำได้ระหว่างเดินทางตามสายมาที่หัวพ่นค่ะ จึงทำให้เกิดคราบน้ำหยดดวงใหญ่ๆขณะรีดได้ ใครที่เคยใช้เตารีดไอน้ำแบบยืนรีดเนี่ยก็น่าจะเคยเจอปัญหานี้กันมาแล้วนะคะ ดังนั้นการที่มี Dual Heating technology ก็จะทำให้ไอน้ำร้อนๆมาถึงผ้าเลยค่ะ แถมแรงดันไอน้ำก็สูงสุดถึง หก บาร์ ถือว่าสูงมากๆในบรรดาเตารีดไอน้ำในปัจจุบันเลยนะคะจึงทำให้ผู้ใช้รีดได้เรียบเร็ว และหมดกังวลเรื่องน้ำหยดดวงใหญ่ๆด้วย เรื่องที่สอง ปัญหาผ้าไหม้ หมดกังวลเรื่องปัญหาผ้าไหม้ไปได้เลยค่ะ ด้วยหัวพ่นรีดเทคโนโลยี OptimalTemp ที่ช่วยผสานอุณหภูมิได้สมบูรณ์แบบสำหรับเสื้อผ้าที่สามารถรีดได้ทุกชนิด ซึ่งทาง Philips เขาบอกว่าเขารับประกันเลยว่าจะไม่เกิดรอยไหม้ ยิ่งสาวๆที่จะต้องออกงานใส่ชุดราตรีพริ้วไหวนี่ผ้าพริ้วแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็รีดๆถูๆไถๆไปได้เลยค่ะ ใครที่เคยใช้เตารีดไอน้ำแบบยืนรีดเนี่ยแล้วก็ต้องแขวนไว้ลอยๆเนี่ยจะเข้าใจดีเลยนะคะว่าการจะรีดให้เรียบเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็จะลอยไปลอยมา หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะเอาถุงมือมารองข้างหลัง แต่ก็ยังไม่สะดวกนะคะ แต่ว่านี่ถ้ามีเป็นบอร์ดรองรีดแบบนี้เนี่ยก็จะสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ เราก็สามารถรีดลงไปบนบอร์ดรองรีดแบบนี้ได้เลย ก็จะทำให้เรียบง่ายยิ่งขึ้น หรือว่า เราจะถอดเอาเสื้อออกมานะคะ แล้วก็พาดทาบออกไป นี่ ทาบลงไปที่เบาะรองรีดแบบนี้ ก็สามารถรีดได้เรียบง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นค่ะ แต่ว่าบอร์ดรองรีดนี้เด็ดกว่านั้นอีกค่ะ เพราะว่าสามารถปรับได้นี่ ยกขึ้นมาได้ สามสิบ องศานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นองศาที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับการรีดผ้าแนวตั้งค่ะ Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด รุ่นนี้นะคะ ปรับระดับไอน้ำได้ ห้า ระดับด้วยกันค่ะ โดยทั่วๆไปเนี่ยจะปรับได้ สาม ระดับ แต่ว่าอันนี้จัดมาให้ถึง ห้า ระดับเลย การปรับง่ายมากเลยค่ะ นี่แค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ ที่อยู่ที่หัวรีดเนี่ยนะคะ กดปุ๊บก็จะเปลี่ยนระดับไอน้ำให้เลย นี่เห็นไหมคะ ไฟก็จะบอกว่าไอน้ำมากหรือน้อย ก็จะขึ้นบอกเลย ขวาสุดนี่ก็คือไอน้ำมากสุดนะคะ แล้วเราก็เลือกเอาเลยตามใจชอบค่ะ ว่าอยากจะให้ไอน้ำออกมากหรือน้อย เรื่องต่อมา เรื่องตะกรัน เตารีดไอน้ำที่ใช้ไปนานๆเนี่ยจะเริ่มก่อตะกรันหรือว่าสิ่งอุดตันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้น้ำทุกชนิดเลยล่ะค่ะ ซึ่งบางทีเครื่องก็ตันด้วยค่ะ เอิญก็เคยเจอปัญหานี้มาแล้ว แต่ว่า Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด รุ่นนี้แก้ปัญหาเรื่องตะกรันให้เลย ด้วยระบบ Auto Decal ซึ่งจะช่วยขจัดตะกรันให้โดยอัตโนมัติค่ะ ให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าจะสามารถใช้งานกันได้ยาวนาน หมดปัญหาเรื่องตะกรันมากวนใจ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด รุ่นนี้ ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องคอยล้างตะกรันเหมือนกับเตารีดไอน้ำแบบเดิมๆ ข้อต่อมากำจัดแบคทีเรีย ด้วยไอน้ำที่ร้อนก็จะช่วยกำจัดแบคทีเรียได้สูงสุด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องดีไซน์ ดีไซน์ก็สวยงามใช้ง่าย รับประกันจากการชนะรางวัล Red Dot Award จากยุโรป และ Successful Design Award จากประเทศจีน ว่าสวยงามลงตัวเหมาะกับการใช้งาน ทั้งส่วนบอร์ดและหัวพ่นรีดปลายแหลมก็ออกแบบมาให้รีดเนียบแม้กระทั่งจุดเล็กๆ เช่น ซอกกระดุม ใส่ใจในรายละเอียดจริงๆค่ะส่วนน้ำหนักหัวพ่นรีดก็ถือได้ว่าไม่เบาแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปก็กำลังเหมาะมือค่ะ และข้อนี้เอิญชอบเลยค่ะ ลากไปรีดที่ไหนก็ได้ เพราะเขามีล้อ นี่ดีไปอีก จะลากเตารีดไปรีดที่ผ้าม่านก็ทำได้ และตัวแท้งน้ำของ Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด ก็จัดได้ว่าใหญ่มากค่ะ ใหญ่จริงๆนะคะ เพราะจุน้ำได้ถึง สอง ลิตร รีดกันไปยาวๆ ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ ให้ขัดจังหวะ หลังจากที่เอิญได้ลองใช้เตารีดแรงดันไอน้ำ Philips ProTouch GC หกสองเจ็ด เครื่องนี้แล้วนะคะ คนที่รีดผ้าไม่เก่ง แถมไม่ค่อยมีเวลาแบบเอิญเนี่ยถือได้ว่าตอบโจทย์เลยละค่ะ แก้ปัญหาในเรื่องของการรีดผ้าที่หลายๆคนก็เจอรวมไปถึงเอิญด้วย รีดเรียบเร็ว ไม่ต้องกลัวผ้าไหม้ ไม่เปลืองพื้นที่ตั้งโต๊ะรีดผ้าด้วยและถ้าพูดถึงเตารีดไอน้ำแบบยืนรีดเหมือนกัน อันนี้ก็สะดวกกว่าด้วยนะคะ เพราะว่ามีเบาะรองรีดแบบนี้ แถมยังปรับยกขึ้นมาได้ด้วย และก็ไม่ต้องเสียเวลามาคอยล้างตะกรันด้วยค่ะ ลากไปรีดที่ไหนก็สะดวกเพราะมีล้อ ใช้ได้ทั้งคุณแม่บ้านและคุณพ่อบ้านใจกล้า หรือแม้แต่คนทำงานที่มีข้อจำกัดต่างๆในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่จำกัดหรือว่าเวลาที่จำกัด จะรีดผ้าไม่เป็นรีดผ้าไม่เก่ง หรือแม้แต่ผู้ชายก็รีดได้สบายๆ ยืนหนึ่งเรื่องรีดผ้าดั่งว่าจริงๆค่ะ และทุกคนล่ะคะ ใครต้องรีดผ้าบ้าง เจอปัญหาอะไรกันบ้างมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ หรือใครคิดว่าเครื่องที่เอิญรีวิวนี้เป็นยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลย และคราวหน้าเอิญจะมารีวิวอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ กดไลค์กดแชร์กด follow เพจกันไว้จะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ